ครับผมสวัสดีครับ ผมก็วันนี้ผมก็เป็นตัวแทนจาก Fc น้องอนงนะครับ ที่มีผู้ใหญ่ใจดีเมตตาสงสารน้องอนงครับ มอบเงินให้น้องอนงจำนวน สามพัน บาท แลกเป็นเงินใน กีบได้ก็ได้ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าสิบพัน ครับผมก็จะมอบให้นี่ ผมก็ยังไม่ได้นับดู แต่ แลกที่ร้านมาแล้ว มอบให้น้องอนงเป็นค่าใช้จ่าย ศึกษาเล่าเรียนค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันช่วยเหลือพ่อแม่นะครับผม ครับน้องอนงกับเบ้าไอ้รู้สึกจังไดเพิ่นซอย
รู้สึกดีใจที่
เบ้าโลย
ที่ที่ต้นอนงเนาะที่
เออ
ฝากเงินมาให้อนง ในการเรียน และ
เพิ่นก็บ่ได้ไอ้อีหยังเพิ่นฮอดบ่ได้ขอเฟซขอไลน์น้องอนงเลยเพิ่น สงสารน้องอนงว่าน้องอนงซอยพ่อแม่ขยันซอยพ่อแม่ทำทำงานนะครับ เป็นแบ่งเบาภาระพ่อแม่นะครับก็เลยส่ง เงินฝากเงินมาให้น้องอนงเป็นจังไดผู้เป็นแม่
อืม
เว้าให้เพิ่นฟังแหน่
โอ้ขอขมกขอบเจอหลายๆนี่ก็ดีเจอแทนน้องอนงที่อัน เอฟ ซี ที่ตนสงสารอนงเนาะ แล้วก็แม่ก็ดีใจ ที่ได้เงินจนนี่มากกับแบ่งเบาภาระนำแน่ ลูกไปโรงเรียนกับแม่ก็ได้แห้งนำแน่เพิ่นฝากมาเฮือนี่ก็ขอขมกขอบเจอ เอฟ ซี หลายๆที่ส่งเงินเงินมาซอยเหลืออนง
ครับ เพิ่นว่าถ้าอนงเป็นคนดีตั้งใจทำงานตั้งใจซอยพ่อแม่ก็จะส่งมาให้เรื่อยๆเพิ่นว่าครับ โอ้ก็ยินดีนำเด้อ
ขอเพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเด้อเพิ่นอยู่ดีมีแห้งเพิ่นล้ำเพิ่นโลยกว่าเก่า เออเพิ่นอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าเพิ่นมี เออเพิ่นน่ะมีความสุขตลอดไปเด้อภายในปีต่อไป โดนโดน
ครับผมอ่ะสุดท้ายก็ซ้ำนี่แหละครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับ เอฟ ซี ที่ให้ผมเป็นสะพานบุญมอบให้น้องอนงครับผมขอบคุณครับผม ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมก็อยู่ที่สวนมันน้องอนงนะครับ วันนี้ติดตามน้องอนงมาที่สวนมัน พอดีมีข่าวดีจะแจ้งให้น้องอนงทราบนะครับ มีอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมข่าวดียังไง พี่ น้องอนง น้องอนงกำลังไอ้ งัดไอ้หัวมันอยู่ครับ น้องอนง สบายดี
สบายดี
โอ้โห งัดเองบ่เยอะนี่
แม่
เจ้าก็จะเฮ็ดเป็นแต่เก่าก็เห็นแต่ฟักปอกตัด ปอกปอกซื่อๆ โอ้ ครับเบิ่งเพิ่นเฮ็ดครับ โอ้เนี่ยบ่ขึ้นมันหักแน่นี่ ว้าว บ่ขึ้นบ่ขึ้นแสดงว่ามันได้หัวลึกแน่นี่ ต้องให้พ่อเจ้าเนี่ยพ่อเพิ่นครับ พ่อกับฟันไอ้ ตัดลำ เอาไว้ถ้าปลูกอีบ่ลำนี่ เอาไว้ถ้าปลูกปีหน้า นี่ แม่น้องอนง สบายดี
สวัสดี
โอ้ ขยันครับน้องเงื่อนเจ้าแม่
เออ
มา ลูก เลิกเรียนหยุดเรียน มากกับมาเอ
พักเห็นพักเห็นที่มันก็เซ็งเห็นรอบทบิด
อืมเทอมแรก
พักอาทิตย์หนึ่ง
พักอาทิตย์หนึ่งกับมาขุดมันซอยแม่ อืมคุณอ่ะ ให้มันเพิ่นครับ แล้วแต่ได้เครื่องหนึ่ง พี่ครับ ตัดแล้วก็มากองร่วมกันพี่ ส่วนจะได้ บ้านก็ไปตัด ไอ้มันออก ตามไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปเบิ่งอนงกันนะ ดูนะ
แต่คือผมมักหนาวเอ้ยมักหนาว ตอนอยู่อยู่ที่ที่จะได้และหนาว
พี่ โอ้ดูข้างเนาะเจ้าเนาะ
ได้ เอฟ ซี เด้อมาตัดมันต้นน้ำกันเด้อ <laughs> มาซอยแม่นุ่งนะเด้อ
ซอยแม่อนงเนี่ยเด้อผู้ใดอยากเอ
ซอยแม่นุ่งนะเด้ อ
อยากได้ สะใภ้งามๆอยากได้สาวมักสาวผู้ไทย มาซอยแม่อนงไอ้ตัดลำมันเด้อ
เด้อ
เพิ่นเป็นสาวไห้สาวหน้าอีหลีได้อครับนี่ดูคักอีหลี ย่อมเพิ่นอีหลี
น้อยวิกันส่วนมันต้นก็ไปตกการ
นู่นน่ะ
เดินหกเดินห้าเดินหกนี่ก็เริ่มเริ่มแล้วไปตกการ
อืม อยู่ลาวเพิ่นยังมีตกกาบ้านกาดำหน้าอยู่ อยู่ไทยเขาเฮ็ดสบายได้อยู่ไทย
เออเฮ็ดเฮ็ดนั่นเลย
วานเทื่อเดียวโลดแล้ว
เออ
ส่งหลังหลังสงกรานต์แล้วเขาก็เริ่มไถวานเลย
หลังสงกรานต์ไปถ่ายไว้ให้ย่าตาย
เออ อันนี้เขาจะวานเลยเรียบร้อยเลยหลังสงกรานต์ เมษาพฤษภา
แล้วก็เก็บเกี่ยวเลยบอก
อืม หัวก็ ยาวเลยเขาบ่ได้ลกมาดำอีกคือเจ้าแล้ว
เออเขาเขาวาดแล้วเนาะ
เขาตัดเออเขาวานแล้วมันยาวเขาก็ไปตัด ตัดไปมันให้มันงอกขึ้นมา
เออ
ใหม่ แล้วก็ นี่เลยบ่ได้ตกกาบ่ได้ดำหน้าแล้ว
เออสบายเนาะข้างเนาะ
สบาย เกี่ยวก็เอารถเกี่ยวเลย
อืม
สบายแต่ว่าได้เสียเงินจ้าง พี่ เออ หัวดกอยู่ หัวดกอยู่แต่ว่าคือบ่ใหญ่ปานใดเหรอ
ปุลา
ปลูกลา
โอ้ บาทนาใส่แต่เดือนสามเดือนสี่พุ่นเด้อบัด
เออแม่นปุแต่เดินสามมันสี
ตัดไหมให้เป็น
สีใหญ่อันนี้
ตัดดอนนี่
โอ้พี่ครับ อืมอืม
เอาง่ายฮะอร่อยมากเก็บใส่
นี่
ใส่กระสอบ
สัวจะได้ขายเฮ็ดยากอีหลีครับเนี่ย ปลูกตั้งสามสี่เดือนจึงได้ ต้องมาฟักขุดดึงขึ้นมาแล้วมาฟักอีกมาตัดออกเอาไปปั่นอีกมันตากแห้ง สัวจะได้ขาย
หลายขั้นตอนนี้เนาะก็เราได้เงิน
เมื่อยบ่อนง
เมย
นั่นแหละเมื่อยตั้งใจเรียนเด้อ จังบ่เมื่อย เรียนเก่งๆ โอ้แดดมัน เป็นแดดแห้งบานเนาะ แดดแห้งนะน้องมะลี ฟักอยู่ไอ้ หุ่มได้ครับบาน เออ ใครแน่เด้อเนาะน้องเนาะ ได้บังได้นี่เนี่ยเนาะ เพิ่นยังค้นขาว มาขุดซุมือจนเปิดเทอมเพิ่นบ่เอาน้องนี่
แม่น
โอ้ มีได้พักเมื่อวานนี่เนาะ ไปทรงสการ แม่เพิ่นไปทรงสการเมื่อวานได้พัก มื้อนี้ก็มาลุยงานคือเก่าครับ ใส่เฮ็ดจังใดก็คือว่าเล็บหักอีหยังก็ เจ้าเฮ็ดจังใด นี่บ่ใส่ถุงมืออยู่บ่
เศร้า
แสดงว่ามันไป ถือหยังแล้ว จนเล็บหักแล้วนะ จนลืมนะ
บุง
โอ้หัวดกคักเด้มันเพิ่นนี่ หัวดกอยู่แต่ว่ามันน้อยเพิ่นว่าปลูกไอ้ ปลูกลาโพดแล้วนะ ครับผมสวัสดีครับ ผมก็วันนี้ผมก็เป็นตัวแทนจาก Fc น้องอนงนะครับ ที่มีผู้ใหญ่ใจดีเมตตาสงสารน้องอนงครับ มอบเงินให้น้องอนงจำนวน สามพัน บาท แลกเป็นเงินใน กีบได้ก็ได้หนึ่งล้านแปดแสนเก้าสิบพัน ครับผมก็จะมอบให้นี่ ผมก็ยังไม่ได้นับดู แต่ แลกที่ร้านมาแล้ว มอบให้น้องอนงเป็นค่าใช้จ่าย ศึกษาเล่าเรียนค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันช่วยเหลือพ่อแม่นะครับผม ครับ
ใจ
น้องอนงกับเบ้าไอ้รู้สึกจังไดเพิ่นซอย
รู้สึกดีใจที่ อ่า
เบ้าโลด
ที่ที่ตนอนงเนาะที่ ฝากเงินมาให้อนง ในการเรียน แต่
เพิ่นก็บ่ได้ไอ้อีหยังเพิ่นฮอดบ่ได้ขอเฟซขอไลน์น้องอนงเลยเพิ่น สงสารน้องอนงว่าน้องอนงซอยพ่อแม่ขยันซอยพ่อแม่ทำทำงานนะครับ เป็นแบ่งเบาภาระพ่อแม่นะครับก็เลยส่ง เงินฝากเงินมาให้น้องอนงเป็นจังไดผู้เป็นแม่ เว้าให้เพิ่นฟังแหน่
โอ้ขอขมกขอบเจอหลายๆนี่ก็ดีเจอแทนน้องอนงที่อัน Fc อีตนสงสารอนงเนาะ แล้วก็แม่ก็ดีใจ ที่ได้เงินจนนี่มากกับแบ่งเบาภาระนำแน่ ลูกไปโรงเรียนกับแม่ก็ได้แห้งนำแน่เพิ่นฝากมาเฮือนี่ก็ขอขมกขอบเจอ Fc หลายๆที่ส่งเงินเงินมาซอยเหลืออนง
ครับ เพิ่นว่าถ้าอนงเป็นคนดีตั้งใจทำงานตั้งใจซอยพ่อแม่ก็จะส่งมาให้เรื่อยๆเพิ่นว่าครับ โอ้ก็ยินดีนำเด้อ
ขอเพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเด้อเพิ่นอยู่ดีมีแห้งเพิ่นล้ำเพิ่นโลยกว่าเก่า เออเพิ่นอยู่ดีมีแห้งความเจ็บนี่ได้ความไข้เนี่ยเพิ่นมี เออเพิ่นน่ะมีความสุขตลอดไปเด้อภายในปีต่อไป โดนโดน
ครับผม อ่ะสุดท้ายก็ซ้ำนี่แหละครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับ Fc ที่ให้ผมเป็นสะพานบุญมอบให้น้องอนงครับผมขอบคุณครับผม